ที่เราจะวาง
สวัสดีครับ
ไว้
ทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีนะฮะ
บ้านลุงกำลังใช่ค่ะเพราะว่าพี่พอลลี่เขา
ฤกษ์งามยามดีนะฮะที่พี่เสือได้ทำการย้ายนะฮะจากกระท่อมนะฮะมาอยู่ที่
ให้ ตรงนี้เป็น ให้มี
บ้านหลังนี้แล้วนะครับผมนะฮะ
มี
ฤกษ์งามยามดีวันจันทร์นะพี่เสือเกิดวันจันทร์นะแล้วก็ตอน 9:09 น.นะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่า
ใครที่ได้ดูไลฟ์สดไปแล้วก็นะจะได้เห็นบรรยากาศนะฮะว่า มี
แนะนำว่า
ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างป้าคำใสนะแม่ผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์นะหลายสิบคนนะมาร่วมงานนะครับผม
เราสามารถ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ฝีมือ
ไม่ใช่พาไปดูนะด้านในว่าบ้านหลังใหม่ของพี่เสือนั้นเป็นยังไงนะ
ขนมกุ้ยช่ายแถวเยาวราชก็จะ
เช้านี้อากาศดีมากนะฮะไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ไม่ฝนตกนะครับผม
เป็นกุ้ยช่ายนะคะ
นะฮะบ้านพี่เสือก็จะอยู่ห่างจากป้ายหมู่บ้านกกอกประมาณ20 เมตรนะฮะ นี่คือของพี่มนานะตรงนี้จะมี3ล็อกนะฮะ
ไม้มีไส้
พี่มนาพี่เสืออยู่ตรงกลางนะครับนี่ก็แอน
ไส้หมูมีไส้เจแล้วแต่
Channel นะแอน
นี่
Channel อยู่ตรงนี้นะฮะ
ให้เราทำมีซาลาเปา
ตอนนี้เอ้ยแอน Family นะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เข้าบ้านกันนะฮะ
ไส้หอม
อ้าวลืมบอกนะฮะทุกคน
ไส้หมูเจทุกอย่างที่นี่นะ
คือพี่เสือเพิ่งย้ายวันนี้วันแรกนะฮะ
สั่งได้
ก็ยังไม่ ได้มีนะฮะสมบัติพัสถานอะไรนะครับ
เราก็
อันนี้ก็เป็นนะฮะ
เป็นที่ตรงนี้ด้วย
ห้องนอนนะครับผมซึ่งจะเป็นที่ตรงนี้นะเขาจะใช้นอนนะครับเพราะว่าจะใช้เป็นที่เก็บของด้วยตรงนี้คือทิศตะวันออกนะผมนะ จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะถ้าทิศตะวันออกจริงๆจะอยู่ประมาณนี้นะฮะก็การนอนนะก็น่าจะเอาหัวไปทางนี้นะฮะทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือจะไปทิศตะวันออก ประมาณนี้เลยก็ได้นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อเช้าป้าคำใสก็มานอนให้นะฮะเบิกฤกษ์เอาชัยให้แล้วนะครับผมบอกว่า ขอให้ร่ำรวยเงินทองนองเงินนองไหลมานะเงินไหลเข้าบ้านนะเงินล้านเต็มกระเป๋านะฮะ
นะคะทุกอย่าง
ก็เป็นพิธีแบบง่ายๆนะครับผมไม่ได้มีการ
ที่มันเป็น
นิมนต์พระมาทำบุญตักบาตรอะไรนะเพราะว่าพี่เสือก็
ตู้เย็น
เมื่อเช้าก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
ที่จะทำซาลาเปาไส้เจ
ใส่บาตรที่หน้าบ้านลุงกับป้าเมื่อเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วนะคะ
ลักษณะของห้องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตื่นเช้าขึ้นมานะครับ
มีอาชีพค่ะ
ว้าวทุกคนเห็นไหม วิวหลักล้านนะมองเห็นภูเขาไฟฟูจินะ
มีลูกสองคนอยู่
ถ้าใครจำได้นะช่วงประมาณเดือนมีนาเมษา
นะคะ
ต้นไม้จะเป็นสี
คุณแม่
แดงสีเหลืองนะฮะมันคล้ายภูเขาไฟฟูจิจริงๆนะครับ
น้ำแข็ง
พี่เสือก็จะนอนแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า
ให้ลูกเป็น
ไม่อยากซื้อเตียงเพิ่มนะครับตอนนี้มีเตียงอยู่แล้ว2 อันที่ใช้เก็บของวางของนะใช้ทำต้มน้ำสมุนไพรขายนะครับ ก็กะว่าจะนอนแบบนี้ไปก่อนนะฮะส่วนมุมนี้ก็จะเน้นเก็บของเป็นหลักนะฮะ
ใส่3 อย่าง20 บาทน้องแอนหายใจด้วยเดี๋ยวเป็นลม
หลายท่านก็บอกว่ามันจะร้อนไหมนะให้ติดฉนวนนะฮะติดฉนวนข้างบนนะฮะเพื่อป้องกันความร้อนเนาะนะฮะพี่เสือก็เดี๋ยวจะอยู่ลองดูอยู่ก่อนนะแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงนะฮะ
มีคุณจิเขาก็
จะร้อนไหมนะแต่เราก็มีพัดลมอยู่แล้วเนาะนะฮะเราก็มีพัดลมแล้วก็เสียบพัดลมเป่านะ
เสือพาไปที่เดียวแต่ไปได้ ที่สู่ขอเป็นถ้าใครอยากสั่งสู่ขอ
อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ
ใครอยากสั่งสู่ขอไหว้อยากอะไร
พูดถึงที่นี่ก็ ไม่ว่าจะฤดูไหนนะฮะมันก็จะอากาศดีเสมอนะที่สำคัญคือ
แล้วแต่นะคะ สามารถสั่งได้ค่ะพี่สุศักดิ์ท่าทางจะเอาจริงนะเอ
มันเป็นที่ที่
ค่ะแอนก็อยู่
เราตัดสินใจแล้วนะว่าจะมาอยู่เพื่อ
นะคะแอนไม่มีบ้านไม่มีที่
ทำมาประกอบอาชีพนะครับผม
ไม่มีที่ดินหรือว่าเหมือนเราเป็นรปภแอนก็ยังเป็นรปภ
พื้นที่ด้านหน้านะครับพี่เสือก็จะ
เหมือนเดิมเพราะว่าบ้านแอดอยู่ติดถนนทางเข้าบ้าน
เอา โต๊ะเนาะนะมานั่งสักชุดสองชุดมาวางนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้มานั่งนะเพราะว่าพี่เสือก็จะเปิดเป็น
ค่ะ นี่ค่ะแอดก็ยังเป็นรปภเหมือนเดิม ยามอยู่ นะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะแต่
ร้านน้ำสมุนไพรเสือพาไปนะฮะอยู่ตรงนี้นะ
บ้านอยู่คนเดียวค่ะ นะคะ การอยู่นะคะ
เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆนะขายน้ำสมุนไพรนะน่าจะเป็น
ถ้าทำให้ มีรถ
shop เดียว shop แรกของโลกหรือเปล่านะ
เข้าไปบ้าน
ที่เปิดร้านขายน้ำสมุนไพรนะครับ
คนดูอะไรนี้
ไม่เหมือนใครดีนะต้องสไตล์เสือพาไปนั่นเองนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดแต่ถ้าเรามีเพื่อนบ้านที่ดี
นี่นะก็ตรงนี้ก็เมื่อเช้าก็ทำการนะจุด
นะคะ เขาก็จะเป็นหูเป็นตาให้กับเราเช่นกันกล้องวงจรปิดมันก็เป็นคือกล้องวงจรปิดที่อยู่
ธูปนะ ขอพรนะฮะ ขอเจ้าที่เจ้าทางให้เราได้มาอยู่อย่าง
เป็นหลัก
อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ฐานอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเรามีเพื่อนบ้านเราสามารถบอกโทรหาคนนี้คนนี้
ด้านหลังก็จะมองไปเป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็คือหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ นั่นก็คือร้านป้าโสนะหิวเมื่อไหร่ก็ตะโกนสั่งป้าโสได้เลยเนาะไม่ยากไม่ยาก <laughs> นะจะประมาณนี้นะครับ
เมื่อคืนแอดไม่ได้ไลฟ์
พี่เสือขอโอกาสนี้นะครับผม
เดี๋ยว
ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะฮะที่ทำบ้านหลังนี้ให้เนาะนะฮะ ซึ่งนะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะฮะทั้งหมด
มันเพลียเหรอ
เรียงกันอยู่ตรงนี้3หลังนะครับผมพี่เสือก็อยู่ล็อกตรงกลางนะแล้วก็ขอบคุณ
แอนคิดว่า
ผู้ใหญ่ใจดีอีกนะหนึ่งท่านที่อยู่ที่อเมริกานะครับที่ให้การสนับสนุนนะฮะ
น่าจะเป็น เราก็
ค่าใช้จ่ายนะครับซื้อข้าวซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะ
ก็ยังเหมือนเดิม
ทยอยนะเข้าบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะแล้วก็ช่วยกันดูโฆษณานะทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องเสือพาไปนะครับ
นี้แอน
ท่านเพียงแค่ดูคลิปดูโฆษณานะเท่ากับท่านก็ได้ให้การสนับสนุนยูทูบเบอร์นะสายลุงทุกคนทุกช่องอยู่แล้วนะครับขอบพระคุณที่ ให้ความเมตตากับพี่เสือในทุกๆเรื่องราวนะฮะ6 เดือนครึ่งที่มาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงอยู่ที่นี่นะพี่เสือได้รับสิ่งดีๆมากมายนะขอบคุณมากๆนะครับ
ก็สามารถไปกราบได้